สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกท่านนะครับ เราอยู่กับ Mitsubishi Pajero 2020 ถึงปัจจุบันนะครับ ติดตั้งจอ Android ระบบตรงรุ่นนะครับ ตอนนี้กำลังใช้งานระบบ Apple CarPlay อยู่นะครับ ก็เล่นจากโทรศัพท์ได้นะครับ กด Google Map จากโทรศัพท์ก็จะมาขึ้นที่จอได้เลยนะครับ หรือใช้แอปพลิเคชันอื่นได้นะครับ ตัวนี้เป็นแรม8 ROM 256 นะครับ CPU 2 ตัว 4.0 GHz นะครับ เร็วที่สุดแรงที่สุดนะครับ ไม่มีแรงกว่านี้แล้วนะครับ ดู YouTube Premium ฟรีนะครับ ใช้ Apple CarPlay ได้นะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ปกติจอเพดานหลังมันจะไม่ออกนะครับ ตัว 2020 นะครับ ตัวนี้เราได้อัปเกรดนะครับ เปลี่ยนจอเสร็จแล้วก็จอเพดานหลังออกปกตินี่ครับ ออกสะท้อนตามจอหน้าเลยนะครับ นี่ครับ จอหน้าจอหลังจะเหมือนกันนะครับ ลูกก็จะได้ดูการ์ตูนนะครับ เวลาเราเล่นที่จอหน้านะครับ โอเค ตอนนี้เราใช้ Apple CarPlay อยู่นะครับ ถ้าเราจะใช้กล้องถอยหลังเดิมนะ กดเข้าเกียร์ R นะครับ ตอนนี้ นี่ครับกล้องถอยหลังเดิมนะครับ นี่มาบ้านลูกค้านะครับ นี่กำลังทำงานกันอยู่นะครับ ความคมชัดเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ ระบบเดิมของรถยังอยู่ กดเปลี่ยนมุมกล้องที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ เนี่ย อุปกรณ์ชุดสายตรงรุ่นนะครับ ตอนนี้เข้าเกียร์ P นะครับ เราขับไปเราอยากดูมุมกล้องเราก็กดตรงนี้นะครับ กดแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนแล้วก็จะกลับมาหน้าเดิมครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะมาดูกล้องนะครับ กดอีกทีก็จะเปลี่ยนมุมกล้องด้านซ้ายนะครับ กลับมาหน้าเดิมนะครับ รุ่นนี้ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ พอเราไม่ใช้ Apple CarPlay นะครับ เราก็กลับบ้านได้เลยครับ อันนี้มันใช้ Apple CarPlay อยู่นะครับ มันจะปิด Wi-Fi เราก็เปิด Wi-Fi ได้เลยครับ แต่ตอนนี้เราใส่ซิมการ์ดอยู่นะครับ เนี่ยเน็ตขึ้นตรงนี้ครับเนี่ย 4G นะครับ รับ Wi-Fi เป็น 5G นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเข้าแอปพลิเคชันเราเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ อย่างเร็วเลยนะครับ นี่ Play Store โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวโหลดแอปให้ดูนะครับว่าเร็วขนาดไหนนะครับ AIS Play นะครับ นี่ครับผม กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ เนี่ยโหลดแอปให้ดูสดๆนะครับ อันนี้เน็ตลูกค้าเองครับ เน็ตใส่ซิมไปแล้วนะครับ เนี่ยเร็วไม่เร็วครับเนี่ยปื๊ดผลปื๊ดครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวนะครับ 42% 56% ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องอืดนะครับ ไม่ถึงประมาณ 7 วินะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ ใช้ซิมไหนก็ดูได้นะครับ ตัวนี้เป็น OLED 2K นะครับ เดี๋ยวจะเล่น map ตรงนี้ให้ดูนะครับ จะให้ดูความเร็วของ Google Map ด้วยนะครับ อุบลราชธานี ใช้งานคำสั่งเสียงได้นะครับ นี่ครับ มันคุยรู้เรื่องนะครับ ของแพง ของถูกมันจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ นี่ สนใจก็ติดต่อร้านเราได้เลยครับไปติดต่อให้ถึงบ้านนะครับ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามซอยประชาสงเคราะห์ 2 แยก 7 เข้าสู่ซอยประชาสงเคราะห์ 4 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยประชาสงเคราะห์ 4
ใช้งาน control พวงมาลัยได้ปกตินะครับไฟข้องไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ปาเจโร่ปี 2020 ขึ้นมานี่จอมันจะพังไวนะครับ ประมาณปีกว่า บางคันก็ไม่ถึงปีก็พังแล้วนะครับ ใช้งาน YouTube เข้าตรงนี้นะครับ จะเล่นให้ดู 3 จอเลยนะครับเนี่ย YouTube ไม่มีโฆษณาครับเนี่ย ความคมชัดสูงนะครับ จอ OLED 2K นะครับ ดูนะครับ ความคมชัดนะครับ ชัดมากนะครับ ชุดปลั๊กสายไฟตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องประกันนะครับ เพราะจอมันพังอยู่แล้วครับรุ่นนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะเล่น 3 จอนี้ 1 จอนะครับ 3 จอกดตรงนี้นะครับ นี่ครับ เอา map ไปจอหนึ่งนะครับ เอาตัวนี้เอาเป็น Play Store ไปก่อนนะครับ Play Store ครับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิดเป็นทีวีได้ครับ เพราะเราโหลดเสร็จเมื่อกี้ครับ นี่ครับผมเป็นไงครับ เล่น 3 จอยังไม่สะดุดเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับผม แจ๋วว้าวเลยนะครับ ดู map ไปดูทีวีไปสลับดู YouTube ไปนะครับ ซีรีส์ได้ครับให้ลูกดูนะครับ เราขับรถแล้วก็เพ่งตาไปที่ถนนนู่นนะครับ นี่ครับเล่นทีละ3จอยังไม่สะดุดเลยครับ สนใจก็ติดต่อร้านเราได้เลยนะครับเต๋าช็อปอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากนะครับผม สวัสดีครับ